ค่ะไปเลขกันที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงาค่ะเขาร่วมมือจับมือกับสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดพังงาค่ะจับมือกันทำปรือการจัดกิจกรรมดีๆละค่ะเป็นกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรนำชมนะคะวิสาหกิจชุมชนและชุมชนท่องเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอทับปุดค่ะ ที่อำเภอทับปุดจังหวัดพังงาค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศดีๆแบบนี้นะเขาจะกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรภายใต้โครงการพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงาค่ะก็มีนายวัวใหญ่นะคะนายเอกรัฐลีเส้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยนาวายตรียิ่งโนสมาลีเส้นค่ะประธานแม่บ้านมหาไทยจังหวัดพังงาและก็ยังมีหัวหน้าส่วนราชการนำสื่อมวลชนลงพื้นที่เยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนอู่ข้าวอู่น้ำหน้าหัวนอนโรงซี่ปู่เจ้าและชุมชนท่องเที่ยวบ้านคลองบ่อแซนค่ะตามกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรซึ่งเป็นการบูรณาการการรวมกันนะคะระหว่างจังหวัดพังงาสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
อืม มีกิจกรรมหลากหลายนะครับเชิญเยี่ยมสาธิตการทำข้าวล่ามด้วยเตาเผาแทนการเผาด้วยฟืนเหมือนเมื่อก่อนเยี่ยมชมกิจกรรมแปลงนาเรียนรู้การจัดแปลงระบบดินน้ำพืชกิจกรรมต่อยอดจากข้าวในแปลงสู้ขนมจีนเส้นสดครับโดยเครื่องมือโบราณต่อมานะครับคณะก็ได้หนังสามโลไปยังชุมชนท่องเที่ยวบ้านคลองบ่อเส้นรวมทำกิจกรรมทำผ้ามัดยอมชมทำข้าวโต๊ะดำนะครับสร้างเรียนรู้แปรรูปผลิตภัณฑ์จากต้นเน่า
ค่ะ
ต้นเน่าอยู่ผือแล้วนะ
ตอนเน่าอืม
และการชมด้านสีท่องเที่ยวน้ำตกเต่าทองครับและก็ในช่วงเย็นนะครับทางคณะได้ร่วมกันรับประทานอาหารแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อเสนอแนะ เวทีหัวข้อพังงาผ้าทุกกลับสำหรับกิจกรรมดังกล่าวเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานราชการสื่อมวลชนทุกแขนงเพื่อให้สื่อมวลชนเนี่ยซึ่งมีหน้าที่นำเสนอข่าวสารเนี่ยกิจกรรมต่างๆของภาครัฐเผยแพร่ช่องทางที่ถูกต้องหลากหลายนี้แหละครับให้สร้างความรู้ความเข้าใจประชาชนรับทราบข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็วนั่นเองครับ
อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะคะช่วงนี้เราไปแลราคา